็นคนหนึ่งที่อยากเริ่มต้นธุรกิจแต่ไม่รู้จะทําอะไรดีทุนก็พีน้อยทักษะเฉพาะตัวก็ไม่มีความรู้ทางธุรกิจก็ไม่มีวันนี้ดิฉันมีธุรกิจที่เริ่มได้เร็วใช้ทุนน้อยและไม่ต้องใช้ทักษะมากมานําเสนอค่ะนั่นคือการเปิดร้านกาแฟโบราณและจำหน่ายทางเดลิเวอรี่ปัจจุบันมีร้านกาแฟโบราณมากมายที่เปิดขึ้นมาขายผ่านการส่งของเดลิเวอรี่ต่างๆแล้วประสบความสําเร็จสร้างไรายได้หลักหมื่นหลักแสนต่อเดือนด้วยทุนเริ่มต้นเพียงหลักพันเท่านั้นแต่ปัญหาก,ก็ คือด้วยคู่แข่งที่มากถ้าเราทำร้านกาแฟโบราณธรรมดาธรรมดาก็จะสู้คู่แข่งไม่ได้ทาง Mor ์นิ่งมี o k i n g School เข้าใจถึงปัญหานี้ดีจึงได้จัดคอร์สสอนสร้างธุรกิจกาแฟโบราณพรีเมียมขึ้นมาค่ะซึ่งคอร์สนี้เราได้น,นำบาริสต้าปอซึ่งเป็นบาริสต้าระดับประเทศมาสอนคุณเปิดร้านกาแฟโบราณพรีเมียมด้วยสูตรเครื่องดื่มพรีเมียมถึง15สูตรอย่างกาแฟโบราณพรีเมียมชาไทยจักรพรรดิโอเลียนฟิวชั่นรวมถึงสูตรทำน,นมข้นด้วยตัวเองที่จะทำให้ลูกค้ากว่า95%เ ติดใจและอื่นๆอีกมากมายที่นอกจากจะอร่อยจนมั่นใจได้เลยว่าลูกค้าติดแน่นอน <Wow. S 1> เรายังมีสอนวิธีการผลิตทีแล้วมากๆที่คุณตื่นมาชงตอนเช้าแล้วขายได้ทั้งวันแบบนี้ดีไหมคะ yeah. เท่านั้นยังไม่พอค่ะเรายังสอนให้คุณบริหารต้นทุนกําไรให้มั่นใจได้เลยว่าทําธุรกิจไม่ได้มีแต่ยอดขายถึงแม้ว่าจะต้องเสียค่าธรมเนียมให้บริการขนส่งต่างๆก็ตามรวมไปถึงเราจะสอนวิธีการบรรจุสินค้าเพื่อให้เครื่องดื่มของคุณอร่อยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไปถึงมือลูกค้าอีกด้วยนะคะปกติแล้วเวลาคุณจะไปเรียนสูตรจากแฟรนไชส์ต่างๆรวมไปถึงการจัดการบริหารคุณจะต้องเสียเงินหลักหมื่นเลยนะคะแต่คอร์สนี้าราคาพิเศษเพียงแค่2990บบาทเท่านั้นและพิเศษสำหรับ รับ30ท่านแรกนะคะเราจะมอบแพ็กเกจธุรกิจโตร้อยเท่าประกอบไปให้ด้วยคอสบริหารจัดการธุรกิจเงินล้านสอนโดยดิฉันครูต้องพรพันธ์ประเทณีซึ่งดิฉันได้ปลูกปั้นธุรกิจ10ล้านในเวลา3เดือนเท่านั้นโดยดิฉันจะมาถ่ายทอดแบบไม่กักให้คุณสามารถจัดการต้นทุนและจ้างคนได้อย่างมีกําไรเติบโตยอย่างรวดเร็วและสามารถาลดภาระการทํางานของคุณได้อีกด้วยค่ะคอสนี้มูลค่า3,500บาทรับฟรีไปเลยค่ะนอกจากนั้นเรายังมีทีมงานสอนสมัครและ ้บริการ Delivery ต่างๆอย่าง Food Panda, l ไลแมนแกร็ b และโรบินฮูดที่จะทำให้การขายผ่านช่องทางต่างๆเป็นเรื่องง่ายรวดเร็วและได้ลูกค้าจริงๆคอสต์นีมูลค่า1,500บาทรับฟรีเช่นเดียวกันค่ะและสุดท้ายเรายังมีสอนลงโฆษณาผ่าน Facebook เพื่อโปรโมทร้านให้คนสั่งซื้ออาหารและเครื่องดื่มของคุณได้ม,มากขึ้น10 ไม่ต้องนั่งรอออเดอร์แบบตบยุงอีกต่อไปโดยนักกรตลาดมืออาชีพมูลค่า3,000บาททั้งหมดนี้นะคะคุณจะได้คอสธุรกิจกาแฟโบราณแบบพรีเมียมมูลค่า2,990บาทคอสบริหารจัดการธุรกิจเงินล้านมูลค่า3,500บาทคอสสอนใช้งาน Delivery มูลค่า1,500บาทและคอสสอนลงโฆษณาให้ยอดโต10เท่ามูลค่า3,000บาทจากทั้งหมด1 9 9 0บาทในราคาเพียง2,990บาทเท่านั้น สำหรับ30ท่านแรกค่ะคลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อสมัครเรียนได้เลยค่ะวิกฤตเศรษฐกิจในตอนนี้อาจทําให้หลายคนลําบากแต่ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มกําลังเติบโตเป็นอย่างมากดิฉันเลยอยากให้คุณคว้าโอกาสนี้ไว้ค่ะเพราะถ้าคุณล้มเหลวคุณอาจจะเสียเงินหลักพันซึ่งไม่นานก็คงจะหาใหม่ได้แต่ถ้าคุณประสบความสําเร็จคุณอาจกลายเป็นเจ้าของธุรกิจรายได้หลักแสนโดยไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะคะคุณคงมองเห็นแล้วนะคะว่าแบบไหนคุ้มกว่ากันเริ่มก่อนก็มีโอกาสสำเร็จมากกว่าคนอื่นค่ะคลิกที่ปุ ในบทเรียนนะคะ